New Honda Giorno Plus 7 สไตล์ไม่ซ้ำใคร อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
เอาล่ะเดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันกันหน่อยครับในรุ่น Moto2 ครับไม่รอช้าครับ Moto2 สนามนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ นักแข่งในกลุ่มหน้านั้นมีความเร็วมากจริงๆครับเปโดรคอสตาแอรอนคาร์เนตอีกคนหนึ่งก็คือเฟมินดาวเดเกครับ นี่ครับ ที่มันดาลิก้า มานูเอลกอนซาเลสสนามนี้ทำผลงานได้ดีมากนะครับโดดเด่นจริงๆกับนักแข่งคนนี้ครับ Yamaha VR46 Master Camp Team ครับ ก้องสมเกียรติจันทราครับถูกจับตามองในฐานะของแชมป์เก่าของสนามนี้ในปีที่แล้วครับ ก้องชนะที่นี่เป็นครั้งแรกในอาชีพของเขากับการแข่งขัน World Grand Prix นะครับในรุ่น Moto2 ก่อนแข่งเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 บนคะแนนสะสมนะครับ grid start มาไล่กันหน่อยครับแถวหน้ามีอารอนคาร์เน็ตครับเมนูเอลกอนซาเลสฟิลิปซาลาสครับ แถวที่2เปโดรคอสตาเฟมินดาเรเกแล้วก็ก้องสมเกียรติจันทราครับนักแข่งชาวไทย แถวที่ 3 มีเจคดิกสันครับแซมโรสแล้วก็ซอนต้าฟันเดนกูเบิร์กครับแถวที่ 4 โทนี่โบลิโนครับตามด้วยโจโรเบิร์ตแล้วก็เซอร์โจกาเซีย แถวที่ 5 มีโบเบนสไนเดอร์ครับอัลเบิร์ตอาเรนาสแล้วก็เจเรมี่อโคบา ตามด้วยแถวนี้ครับ grid ที่ 16 เดนิสฟอร์เจีย มาโกสลามิเรสแล้วก็อลอนโซโลเปสครับ ไอโอกุระอยู่ใน grid ที่ 19 ครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีใน race นี้ครับ 20 เป็นดารินบินเดอร์ครับ 21 อเล็กเอสกรี 22 เป็นอัลเบโตเซราครับตามด้วยแบร์รี่บอลเตอร์สแล้วก็ไทกะฮาดะครับ ข้างหลังมีลอเรนโซบาลดัสซารีลูคัสทูโรวิดอิซานเกวาร่าครับรอรี่สกินเนอร์โคตะโนซันเนะและแมทเทียคาเซเดะครับ ช่วง warm up ออกไปครับ ก่อนแข่งครับ อาคอสตามีคะแนนนำอาโบลิโนอยู่ถึง 50 คะแนน เริ่มต้นการแข่งขันครับช่วงที่ออกสตาร์ทออกมาก้องสมเกียรติพุ่งออกมาจาก grid ที่ 6 ครับแล้วก็ทะยานขึ้นมาได้ดีนะครับ ขึ้นมาได้ ถึงอันดับที่ 3 นะครับในช่วงออกตัว แล้วในโค้งแรกก็มีปัญหาไป 3 คันแล้วครับ อันนี้เป็นอัลเบโตเซราแล้วก็อลอนโซโลเปสครับ นี่ครับก้องสมเกียรติพุ่งขึ้นมาถึงตรงนี้ครับแล้วก็โดนโทนี่โบลิโนแซงผ่านขึ้นไป ก้องเองขยับผ่านมาได้ทั้งเฟมินดาวเดเกด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งที่ออกตัวไม่ดีก็คือฟิลิปซาลาฉันรูดลงไปเยอะเลย แต่พอเข้าสู่รอบที่ 2 ครับหลังจากที่โดนแซงขึ้นไปครับก้องสมเกียรติก็รูดลงไปอยู่ถึงอันดับที่ 5 ครับ โดนทั้งมาริโอกอนซาเลสแล้วก็โทนี่โบลิโนผ่านขึ้นไป นี่เป็นฟิลิปซาลาสครับ ซาลาสสนามนี้ออกตัวใน grid ที่ 3 ในแถวหน้าครับแต่ว่าตัวเขาเองมาโชคร้ายเลยครับออกสตาร์ทไม่ดีครับแล้วก็จังหวะนี้ครับโค้งสุดท้ายโดนไอโอกุระนั้นเสียบปะทะชนเข้ามา ทำให้โอกุระเองต้องโดนโทษ long lap penalty ด้วยและนี่เป็นจังหวะที่ก้องสมเกียรติครับโดนเฟมินาเรเกนั้นเสียบแซงขึ้นมา ช่วงแรกๆเนี่ยครับก้องเองพยายามเกาะไปให้ได้แต่ว่า อันดับไม่ดีเท่าไหร่ ช้อนคืนกลับมาได้ครับ แต่สุดท้ายก็ตกลงไปอยู่อันดับ 7 ครับในรอบที่ 3 โดนเจคดิกสันเสียบขึ้นมาอีกคันหนึ่ง ช่วงแรกเนี่ยก็ดูกันว่าก้องเองอาจจะต้อง รอจังหวะหรือว่ารอให้ grip ของยางนั้นมัน peak ก่อนครับ แต่ขี่ไปขี่มาครับยางก็เหมือนจะได้เท่านี้จริงๆครับ และผู้นำในช่วงแรกเนี่ยสลับกันอยู่ในช่วง 2 รอบนะครับก็คืออารอนคาเนตแล้วก็เปโดรคอสตาครับสุดท้ายเปโดรคอสตาก็ขยับผ่านขึ้นไปได้ครับ นี่ครับคอสตาครับขณะที่อาโอกุระครับโดนประกาศโทษ long lap penalty ครับ โคตาโนซาเนะล้มไปในโค้ง 16 ครับ หลังจากที่ผ่านการแข่งขันมา 6 รอบนะครับอลอนโซโลเปสเอารถออกมาแข่งต่อครับ นี่ครับเหตุการณ์ในโค้งแรกเนี่ยมี 3 คนครับที่ไปเกี่ยวข้องกัน ก็มีทั้งอลอนโซโลเปส อัลเบโตเซราแล้วก็ลูคัสทูโรวิช สนามนี้เนี่ยอลอนโซโลเปสมาแข่งเป็นครั้งแรกครับ ใช้เวลาปรับตัวไม่กี่วันครับท้ายที่สุดเนี่ยในวันแข่งขันก็พลาดล้มไป กดเวลามาเร็วอย่างต่อเนื่องเลยครับ เปโดรคอสตาครับ ผู้นำบนตารางคะแนนสะสมแล้วก็ผู้นำใน race แล้วก็ล้มลงไปอีกคนหนึ่งครับซอนต้าฟานเดนกูเบิร์กครับนักแข่งชาวดัชที่โค้ง 16 high side ไปครับ โค้ง 16 เนี่ยพลาดล้มกันบ่อยมาก ขณะที่ก้องสมเกียรติเองไล่อยู่ในอันดับที่ 7 ครับ โดนเซอร์โจกาเซียไล่ตามอยู่หลายรอบเลยทีเดียว และจังหวะนี้ช่วง 9 รอบที่เหลืออยู่ครับเจคดิกสันไล่กดดันกับโทนี่โบลิโน่หนักเลยครับแต่สุดท้ายบานออกไปครับ กลับเข้ามาอยู่ข้างหน้าของก้องแล้วครับ พอเจคบานออกไปเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเขาเองจะลดความเร็วลงมาเล็กน้อยครับแต่ก้องเองก็แซงขึ้นไปไม่ได้ คาเนตเองครับ พยายามที่จะไล่ขึ้นไปหาคอสตาแต่พอผ่านครึ่งทางการแข่งขันมันไม่ได้จริงๆครับคอสตาก็เร็วอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นจังหวะของโจโรเบิร์ตครับเบียดแซมโลบานออกไปเลยครับ มาถึงรอบสุดท้ายครับ race นี้ในกลุ่มนำไม่มีอะไรพลิกผันเลยนะครับก็กลายเป็นว่าเปโดรคอสตานำม้วนเดียวจบแบบห่างๆครับชนะไป ด้วยระยะห่างเกือบจะ 3 วินาทีนะครับ อันดับที่ 2 เป็นของแอรอนคาเนตครับ นี่ครับ Red Bull KTM Ajo ครับ ทีมที่ปั้นเด็กเข้าสู่ MotoGP เยอะมากครับอันดับที่ 3 เป็นของเฟมินอัลเดเก เฟมินก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับสนามนี้ ก้องสมเกียรติครับกลับมาพูดคุยกับหัวหน้าช่าง ซึ่งดูเหมือนว่าสนามนี้จะมีการปรับเปลี่ยน เรื่องของทีมสตาฟแล้วก็ทีมช่างของก้องอยู่พอสมควรเลยครับ เจคดิกสันครับมาขโมยซีน มานูเอลกอนซาเลสได้ใน 2 โค้งสุดท้ายครับนี่ครับ โค้ง 16 เดินคันเร่งเสียบเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาจบการแข่งขันได้อีกในอันดับที่ 4 ครับ เกณฑ์อันดับมาได้อีก 1 ครับ สรุปผลการแข่งขันเปโดรคอสตาชนะไปครับม้วนเดียวจบเลยครับ 34 นาที 51.641 ครับยอดเยี่ยมจริงๆ อันดับที่ 2 เป็นอารอนการ์เน็ตครับอันดับที่ 3 เฟมินาเดเก 4 เป็นเจคดิกสันครับอันดับที่ 5 มานูเอลกอนซาเลสอันดับ 6 เป็นของโทนี่โบลิโนครับก้องสมเกียรติจันทราดีที่สุดในวันนี้เป็นอันดับที่ 7 ครับขี่แบบไม่เสี่ยงครับพอรู้ว่ารถมันไปถึง limit แล้วเนี่ยก็ save อันดับที่ดีที่สุดไว้เท่านี้ครับอันดับที่ 8 เป็นของเซอร์โจกาเซียครับ9โจโรเบิร์ต10 แซมโลครับ11เดนิฟอร์เจีย12โบเบนสไนเดอร์ครับอันดับที่ 13ดารินบินเดอร์14ไทกาฮาดะ15 เป็นของอัลเบิร์ตอาเรนาสนะครับ16เนี่ยเป็นมาร์กอส ซามิเรสครับขณะที่ไอโอกุระสนามนี้ไม่ดีเลยครับจบการแข่งขันในอันดับที่ 17 การประกาศย้ายทีมก็อาจจะมีผลอยู่พอสมควรแล้วครับสำหรับไอ อันดับที่ 18 เป็นเอสกรีครับตามด้วยสกินเนอร์อัลโฮบาอิซาเกราลูคัสทูโรวิชครับ ลอเรนโซบาลดัสซารีนะครับรวมไปถึงแมทเทียคาเซเดขณะที่อลอนโซโลเปสเอารถออกมาขี่ต่อจบการแข่งขันในอันดับที่ 25 ครับ ที่ไม่จบไปก็มีแบร์รี่บอลเตอร์สครับซันตาฟันเดนกูเบิร์กโคตะโนซาเนะฟิลิปซาลัชแล้วก็อัลเบโตเซราครับ คะแนนสะสมมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับถึงแม้ว่า ตำแหน่งผู้นำมันไม่เปลี่ยนแต่เรื่องของคะแนนที่มันห่างออกไปก็ทำให้โทนี่โบลิโนต้องลำบากมากขึ้นแล้วครับ เปโดรคอสตาเก็บไป 277 คะแนนแล้วครับอัลโบลิโนโดนทิ้งห่างไป 65 คะแนนเจคดิกสันอันดับที่ 3 ครับอันดับ4อารอนกาเนตครับอันดับที่ 5 เป็นของสมเกียรติจันทราครับขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 6 123 คะแนนแล้วครับ ขึ้นมาอยู่ top 5 ตามเป้าหมายครับ อันดับที่ 7อันดับที่ 6 เนี่ยเป็นอลอนโซโลเปสครับ 7 เป็นมานูเอลกอนซาเลส 8 ซาลัชครับ 9 เป็นเชเลสติโนวีเอตติไม่ได้ลง 2 สนามแล้วนะครับ อันดับที่ 10เนี่ยเฟมินาลเดเกขยับขึ้นมาโอลาตกไปอยู่อันดับที่ 11 ครับ กลุ่มหลังก็มีเนี่ยแหละครับเซอร์โจกาเซียแซมโลสโจโรเบิร์ต อัลเบิร์ตอาเรนาสนะครับแบร์รี่บาลเตอสเจเรมี่อัลโฮบา รวมไปถึงทางด้านของ ดารินบินเดอร์โบเบนชไนเดอร์นะครับนั่นก็เป็นกลุ่มหลังของการแข่งขันในรุ่น Moto2 คาเล็กซ์ก็ เป็นแชมป์โลกไปแล้วนะครับในส่วนของคะแนนสะสมประเภทผู้สร้างครับ สมัยที่ 11 ไปแล้วครับห่างจากบอสคอนกูโร่192 คะแนน ขณะที่ Red Bull KTM Ajo ครับ ผู้นำบนตารางคะแนนสะสมประเภททีมครับมี 339 คะแนนมาร์ควิเดียอันดับ 2 ครับตามอยู่ 47 ฮอนเรซซิ่งขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ครับผลงานของการเน็ตแล้วก็เซโจกาเซียค่อนข้างดีครับในช่วง หลายสนามที่ผ่านมาครับอันดับที่ 4 Beta 2 Speed Up อีเดพิสี่หัวหน้าทีมเอเชียครับก้องและไอครับช่วยกันเก็บคะแนนสะสมให้ทีมอยู่ในอันดับที่ 5 นั่นก็เป็น ส่วนของการแข่งขันในรุ่น Moto2 ครับ Moto2 ก็ต้องยอมรับครับว่าแฟนๆชาวไทยนั้นติดตามค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผลงานของก้องสมเกียรติจันทรานั้นโดดเด่นมากจริงๆครับในช่วงนี้ครับ ขณะที่ผลของการแข่งขันในรุ่น Moto3 ครับมาสรุปด้วยกันหน่อย Moto3 มีดราม่าพอสมควรเลยนะครับ สู้กันสนุกมากครับท้ายที่สุดเป็นดิโอโกโมเรล่าเนี่ยนะครับชนะการแข่งขันไปชิงจังหวะได้ยอดเยี่ยมมากครับในช่วงท้ายๆ race ครับ33 นาที 19.002 วินาทีครับ เดนิเอลฮอกาโดครับน่าเสียดายที่ตอนที่ขึ้นมานำได้ครับไปโดน long lap penalty นะครับพอเข้า long lap penalty ครับไล่บี้ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็โดน long lap penalty อีกครั้งหนึ่งสุดท้ายเขาตัดสินใจที่จะไม่เข้าทำ long lap ก็โดนบวกเวลาไป นี่ครับอันดับ 2 เป็นดาวิดอลอนโซครับอันดับที่ 3 ก็เป็นดาวิดมุนยอช 4 คอลินไวเยอร์ครับอันดับที่5เนี่ยโฮเซ่โรโนรูด้าครับอันดับที่ 6 เจาเม่มาเซีย 7 เป็นทาโยฟูรุซาโตะนะครับอันดับที่ 8 ก็ตกเป็นของเดนิสออนจูครับ 9 อีวานโอโตล่าครับขณะที่ อันดับที่ 10 ครับก็เป็นของเนป้า 11 มาเตโอเบอร์เตลลี่ครับ 12 ไกโทโตบะอันดับที่ 13 เป็นริคาโดรอสซี่อันดับที่ 14 โฮกาโด 15 เรียวซูเอะยามานากะครับ ให้ดูอันดับ 7 นิดนึงครับผลงานดีขึ้นมาเรื่อยๆครับไทโยฟูรุซาโตะ นักแข่งชาวญี่ปุ่นนะครับ และนี่ครับ อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ นักแข่ง wild card ชาวอินโดนีเซียครับ อาเบียดิตามานะครับซึ่งก็ลงแข่ง wild card ที่นี่เป็นครั้งแรกครับ ขณะที่ มาริโออาจีจบการแข่งขันในอันดับที่ 25 ครับปีหน้าก็จะขยับไปแข่งขันในรุ่น Moto2 ร่วมกับก้องสมเกียรติจันทรา มาดูคะแนนสะสมหน่อยครับ เจ้าเม่มาเซียงเป็นผู้นำครับ209 คะแนนครับขณะที่อายุมุซาซากิสนามนี้ไม่ดีครับโดนทิ้งห่างออกไป16 คะแนน โฮคาโดหล่นมาอยู่อันดับ 3 ครับตามอยู่ 17 คะแนนครับอลอนโซอันดับ 4 ตาม 29 ครับอันดับที่ 5 เดนิสออนจูครับตาม 54 ออโตล่า 6 ครับโมเรล่า 7 8 เป็นรูด้าครับแล้วก็อันดับที่ 9 เป็นมุนยอสครับ การลุ้นแชมป์โลกของรุ่น Moto3 เนี่ยยังคงจะได้ลุ้นกันไปต่อจนถึงช่วงปลายๆฤดูกาลเลยแล้วครับเพราะว่า 1-4 ห่างกันแค่ 29 คะแนนครับแล้วก็ด้วยตามทฤษฎีแล้วไปจนถึงอันดับ 5 และ 6 ก็ยังมีโอกาสที่จะพลิกกลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงบนคะแนนสะสมด้วยถ้าเกิดกลุ่มนำนั้นพลาดไป นี่ครับ ส่วนคะแนนสะสมประเภททีมครับ มาดูคะแนนสะสมนะครับในส่วนของประเภท Constructor ก่อน Constructor เนี่ยแชมป์โลก 5 สมัยอย่าง KTM ครับ ยังปิดจ็อบไม่ได้ครับเพราะว่าห่างจาก Honda 63 คะแนนคะแนนยังไม่ขาดครับ ส่วนทีมครับอายุมุซาซากิกับไฟเยอร์ครับนำอยู่ครับ Liqui Moly Husqvarna Intact GP ครับ269 คะแนน Red Bull KTM Ajo ครับอยู่ในอันดับที่ 2 ครับไล่อยู่แค่ 3 แต้มครับ Leopard Racing อยู่อันดับ 3 ครับตาม 10 แต้มMTA ทีมครับอยู่อันดับ 4 ตามอยู่ 21 แต้มครับ Gas Gas Aspar ทีมอยู่อันดับที่ 5 ครับตาม 26 แต้ม กลุ่มนี้น่าจะมีลุ้นกันมันเลยครับการลุ้นในเรื่องของคะแนนสะสมประเภททีมครับ นี่ครับในช่วงท้าย ตัดสินกันท้าย race จริงๆครับแล้วคนที่เลือกใช้ลายแล้วก็บริหาร race นี้ได้ดีจริงๆก็คือเดียโก้โมเรล่าครับสุดสัปดาห์นี้เป็นสุดสัปดาห์ที่ดีมากๆเป็นชัยชนะครั้งแรกของเขาด้วยครับกับการแข่งขันในรุ่น Moto3 แล้วก็เป็นนักบิดบราซิเลียนคนแรกด้วยที่ชนะการแข่งขัน ยอดเยี่ยมครับ สุดสัปดาห์นี้ครับ ของดิโอโก้โมเรล่าครับ ฟอร์มโหดมากจริงๆในรุ่น Moto3 ครับ
New Honda Giorno Plus 7 สไตล์ไม่ซ้ำใคร อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.